สวัสดียา
สวัสดีคร
ย
สวัสดีครัับ
บ
ขอให้ยายหายไวๆนะ
ขอให้ยายหายไวๆเหมือนกันครับ
อ่า
สู้ๆ
ขอให้ยายรีบหายนะครับ แล้วกลับมาทำ
เป็นกำลังใจ
กับข้าวปลาดุกอะไรนะ
เออเป็นปลา
ผัดพริกปลาดุก
ผัดพริกผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ
ดุก
ทุกคนรอกินอยู่นะ
ใช่อยากกินหมูหวานด้วย
อร่อยมากเลยอ่ะ
<laughs>
สู้ๆนะยาย
สู้ๆครับ
สู้ๆนะโบ๊ทคิดถึงยายไหม
คิดถึง
มาเล่นกับโบ๊ทนะ
นะครับ อยากโดนยายด่าทุกวัน
<laughs> ยายรีบหายนะ
สู้ๆนะยายเดี๋ยวเบสไปรับที่โรงพยาบาลนะยายสู้ๆนะ นี่ให้แม่
ก็ไม่รู้ ดู
หนึ่งสองสาม
อ่า เอาบอกไปไหมแท้
เดี๋ยวโบ๊ท อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว อันอันนี้คือให้แม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแม่มีสิทธิ์ที่จะทำยังไงก็ได้ใช่ป่ะ
อ่ะ ใช่
เงินเหล่านี้ถูกไหมถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
แม่ก็ต้องแม่มีแม่
อืม
แม่ขออนุญาตเอาเงินนี้ ให้แม่ของแม่นะครับ
คนละหนึ่งหมื่นบาท
อ่าคนละหนึ่งหมื่นบาทเป็นจำนวนเป็นสองหมื่นบาท
สองคนมีธุรกิจแล้วก็ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง
เออ เรารับพรลูก อาจจะไม่เงินเยอะแต่ว่า มันก็เป็นการเริ่มต้น
ตาไหลละ
ของของเบสกับโบ๊ท
โอเค เอาว่ายายแล้ว
อ่ะคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อลูกเด้อ ยายยังไม่ตายง่ายแล้วนี่นะยายมีความสุขอะ
อ่า อ่า
ยายอยู่อยู่นานๆ
ยายร้องไห้อีก
อ๋อ
ยายร้องไห้ไปซูมหน้าดิ
แล้ว
ซูมเรายายร้องไห้
ยายร้องไห้ สองสามสี่ปิ่นนภูห้า
โอ๊ย
ไปไปถ่ายคลิป
จะไม่ทำอย่างเงี้ย
มาถ่ายคลิป โอ้ยโอ้ยมันเจ็บ
โอ้ไปเปิดให้มัน ไปไป
โอ้ยโอ้ยมันเจ็บอุ้ยอันนี้มันเจ็บ ก็แกไม่ยอมถ่ายคลิปอ่ะ อย่าเมต้ามันเจ็บโอ้ย โอ้ย
พอแล้วเบสพอแล้ว
เมต้าไม่เอา
เธอมันมีความมั่นใจขอโทษมันซะ
ไม่
มาแล้วมาแล้ว
เพลงเพลงรวยรวย
เย้
ของขวัญยายปีนี้เราจะมีเงินให้นะคะ
อันนี้คือ
หนึ่งหมื่นบาท
อันนี้ใครให้เอออันนี้สองคนนี้
เบสโบนให้หนึ่งหมื่นบาท
เอ๊
ใจมาก
อันนี้อันนี้แม่ให้
โอ้ยยายร้องไห้
ร้องจริงด้วย
โอ้ยยายอย่าร้องเดี๋ยวเบสร้องตาม
อันยายของเอง
เอาของเองของเองของเลยทำไมของเลยทำไม สงสัยว่าในบ้านอ่ะใครเป็นคนเลี้ยงเบสยายคุณมีนะคะเป็นคนเลี้ยงเบสตั้งแต่เบสอนุบาลแต่จำความได้เพราะว่าพอเบสเกิดมาพ่อกับแม่ก็ไม่ว่างเพราะพ่อกับแม่ทำธุรกิจแล้วคนที่เลี้ยงเบสตั้งแต่เด็ก
บ่อน้ำมัน
ก็คือก็คือยายคนที่ทำให้เบสเป็นยูทูบเบอร์ถึงทุกวันนี้มีเงินมีบ้านมีรถก็คือยายคุณมีนะทุกคนอันนี้คือแฟนคลับไม่เคยรู้ ว่ายายก่อน
โอ้อันนี้หลานรักอันนี้หลานรักหลานรักที่สุด
ทำอะไรก็แบบรัก
ยายก็รักทุกคนแหละลูก
어, 안녕하세요. 안녕하세요.
เจ๊ว่ายังเป็นว่ายัง
เขาบอกว่าสวัสดียาย
오랜만에 안녕하세요.
ยายมานั่งตรงนี้ก่อน ลองลองพูดกับเขาดิเขาฟังภาษาไทยออกแต่ว่าเขาพูดพูดพูดกลับไม่ได้
เอาเหรอ
ใช่
เออ
네.
อยู่บ้านใดล่ะท่านล่ะยายคนอีสานคนจังหวัดชัยภูมิ
아, 체품. 아, 체품 알죠? 저, 저, 그 이산 쪽 그게.
อ่า
아
คนอีสาน
이산 거기 그 솜탕, 솜탕. 할머니가 저, 매, 좋아한다고 했지 그거. 어?
เอ๊ะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเพลงนี่หน่อย
어. 네, 할머니.
หูเรื่อง
예?
ยายบ่รู้เรื่อง
아, 얄벌룰랑. 아, 제가 태국말 잘 못해가지고요.
ไม่เป็นไรยายเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาพูดแต่ยายพูดอะไร
네, 할머니, 예, 저 다 알아들어요.
ใช่เฉลยได้แล้ว
네.
เฉลยได้แล้ว
뭘 찰나니까 뭐야?
ว่าแต่ว่ามันเหมือนกันที่เฉลย
왜, 왜 ภาษาจีนอ่ะ 뭐라는 거야?
มันพูดไทยได้
เอาเปียงบ่บอกแต่ทีแรกด่าอะไรบ่
나, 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 나,
ด่าสิหูจักบ่
나.
ได้ได้บอก
มึงจะด่ากูทำไม
อะไรนะ
แล้วมึงจะด่ากูทำไม
ใช่ครับเมื่อกี้แกล้ง แกล้ง
ด่าว่า
พูดใจได้ผมผมคนผมเกิดที่นี่
ยายเจียบด่าเธอ อ่านว่ามัน ฟังภาษาไทยบ่หูเรื่อง เจียบด่าโอ้บักหมาเอ้ยกูคือสั่งแต่ว่าบอกจังซี่ เจียบด่าว่า
ยายเขาพูดภาษาอีสานจริงเปล่า
อีสานโย
ใช่เหรอ อีสานจริงเปล่าทำไมไม่เหมือนอีสานที่เคยฟัง
หายไปไหนอะ
สระว่ายน้ำ
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ อุ้ยยิ้มอุ้ย
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ยบักหลาเอ้ย
โอ้ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยายเห็นในทีวี สมัยเธอเป็นนักเรียนหนูในใส่ชุดนักเรียนเลย
จริงเหรอครับ โอ้ตั้งแต่บางรักซอยเก้าทับหนึ่ง
เออ
โอ้กับป่าแท่ง
เออ นั่นแหละ
โอ้ยายดูผมตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอครับ โอ้ยขอบคุณมากๆครับ เห็นเบสบอกผมอยู่ว่ายายดูผมตั้งแต่โอ้เดอะสตาร์บางรักครับ
มีแฟนยังอ่ะ
ยังครับ ทำไมครับ
หล่อขนาดนี้ ยายอยากได้
ยายยายแก่แล้ว ยายแก่แล้วทำไมผู้หญิงบ้านนี้
ยายฝากเบสด้วยนะลูกนะ
ได้ครับ
ดูแล
โอ้ยแต่น้องเก่งน้องเก่งอยู่แล้วครับ
ดูดูพี่ตรงอะไรอีกเดี๋ยวตอนประกวดเดอะสตาร์ได้ดูปะ
เออได้ดูเดอะสตาร์โอ้แต่ตกรอบแรก
จริงเหรอพี่ตรงตกรอบแรกเหรอจริงปะเนี่ย
นั่งเชียร์จะตาย
จริงปะเนี่ยพี่ตรงพี่ตรงตกรอบแรกรอบแรกเหรอ
ใช่เลย พี่เข้าไปผมเข้าแม่ผมเข้าไปอยู่อาทิตย์เดียวอ่ะ
ชอบมาก
เนาะยายสมใจแล้วสมใจแล้วนะ
เออมาบ่อยๆนะ
มีโอกาสเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับได้ครับ
มาทำอะไรบ่อย
ไว้เดี๋ยวจะมาเยี่ยมยาย
นี่แหละมาบ่อยๆมาบ่อย
บ่อย
ๆยายดูมีความสุขอะทุกคน
ๆยายมีความสุขยายได้ยิ้มได้หัวเราะ ไม่ได้หัวเราะมา กี่ปีแล้ว
ยาย ก่อนพี่เข้ามาเห็นนั่งดูทีวีหัวเราะ ยายอะให้เบสให้ยายเช็คว่าเบสซื้อมาถูกไหม
แต่ต้นหอมไม่มีเนี่ย นี่ผักชีปลูก
มั่วแล้วเบสเป็นคนหยิบเลยต้นหอมอ่ะเบสหยิบผิดด้วยทำไมจะไม่มี นี่เรียกว่าอะไรเนี่ย
โอ้อยู่ข้างล่าง
งั้นเอาไปเก็บยายแค่นี้แหละเบสทำ
เออ เออ
ซื้อมาให้ยายเท่านี้แหละ
เออขอบใจมาก
ยายจะทำให้เบสกินวันไหนก็แล้วแต่ไม่ทำก็ได้ทำก็ได้
เออกินพรุ่งนี้เช้า มากินเลย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าต้องกินข้าวกับยายใช่ปะ
ใช่
กินข้างนอกได้ปะ
ได้อ๋อ
เอายายไม่มองกล้องเหรอ ยายมองใครอ่ะ
มองหลานเขย
ไหนดูซิหลังเขย
เบาได้เบาเรายิ่งโดนเยอะอยู่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยเบา
ไม่เบา
ไม่คนที่โดนคือเบสไม่ใช่ยาย ไม่เก็บของแล้ว
บอกว่าบอกมันมาด่ายาย
โอ้โห อย่าด่ายายนะด่าก็ด่าเบสอย่าด่าพ่อแม่ ไปแล้ว เบต้าไม่กิน ยายดีใจกับเบสปะเบสอะคนตามใน ไอ จี อะ
ดีใจสิ
หนึ่งล้านคน
ทำไมจะไม่ดีใจเนาะลูกเอ้ย
นี่ แฟนคลับยายเยอะนะเดี๋ยวนี้
ใช่ก็ยายสวยเนี่ย
ยายไม่แผ่วอะ กินข้าวกับลูกเขยอร่อยปะ
อืม <laughs> เมื่อไหร่เอ้ยมีมีมีกินข้าวกับแม่ยาย เออ
กินข้าวกับลูกเขยอร่อยปะไม่ไปถามยายว่ากินข้าวกับลูกเขยอร่อยไหม
อ๋อเหรออืม
อร่อยลูกเขยสุดที่รัก
อืม ตอนนี้อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวอร่อยกว่ากินกินข้าวกับหลานเขยอร่อยกว่านี่ เวลาหลานเขยมานู่นมึงไปนู่นมึงไปนู่น
ไล่พ่อ
ไล่พ่อ มีมีคนเดียวที่ไล่พ่อ
โอ้ยภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามมากเลยอะในกล้องนี้อะ
ใช่
พี่ตรงมานั่งกินกับยายนี่
มานั่งกับยายมา เดี๋ยวจะไล่พ่อเธอ
เอา
ออกไปเลย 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 ออกไปเลย
โอ้โห
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
ออกไป
กินข้าวกับลูกเขยอร่อยพอหลานเขยมาไล่พ่อเลยครับอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เกี่ยวอะไรกับเบส
เออ
ก็ไม่ได้รักลูกเขยแล้วรักหลานเขยแล้ว
ดูดิ ไปก็ได้วะ
โอ้พ่อพ่อนั่งก่อน
ไป ไปไกล
ไม่นั่งโต๊ะนู้นแล้ว
ไม่เห็นหน้า
พ่อเป่าเป่า
เอา
เป่า
เอา
อีกรอบหนึงไป
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
You
เจ้า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อ้าววันนี้
Happy birthday
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิพรก่อนยายอวยพรก่อน
อ่าวันนี้วันเกิดน้องเบส ขอให้บุญนำผ่านนะลูกนะ
ยายถือเค้กอย่างเดียวเลย
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปกปักรักษาคิดทำกิจการงานอันใดก็ขอให้สำเร็จรุ่ล่วงด้วยดี จะได้เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านตั้งแต่
สาธุรับพรด้วยอ่ะพ่อพ่อพ่อ
อะไรอ่ะ ให้โทรมา ฮัลโหล ตอนเย็นเหรอ พูดตามทำไม ทำไมไม่อยู่เฉย พี่หนูไปบอกตรงๆด้วยนะว่ายายรักมัน
ยาย
มันต้องเป็นหลานเขยยายตลอด ตลอดชีวิตเลยนะ
ยายยายเบาเบาเบา เบา
เขา ยายไม่เบา มันต้องมาเป็นหลานเขยยายตลอดชีวิต
ยาย ยาย ยายยายยาย กินยาเขย่าขวดเปล่าวะ
แต่มันว่ายาย
กินกิน
ยายเบาเบายายเบาเบาเบา
กูบอกเหี่ยไปเลย นี่ถ้าเธอไปบ้านนู้นเธอต้องทำประโยชน์เข้าใจไหม รีบมาบอกยายแล้วไปถามตรงๆว่ารักเบสไหม
ยาเห็นไหม
ผัดเผ็ดปลาดุก
ให้ใคร
ให้พี่ตรง
ทำให้หลานเคยสุดที่รัก
เหนื่อย
มีคนล่าสุดมีคนคอมเมนต์ว่าออกตัวแรงแบบนี่นะคะ
ไม่สน
อยากเป็นยายว่ะอยากเป็น number one แบบยายว่ะที่แบบไม่สน ยายทำเมนูอะไรบ้างอะ
เขียวหวานไก่ ผัดเผ็ดปลาดุก ผัดหมูน้ำมันหอยของเธอ
อุ้ยของเธอด้วย
ไม่ชอบกินหมูหวาน อะไรวะ มันน้ำมันหอย เมคำสิงชอบกินข้าวหมูหวานที่สุดแล้ว ยายมั่วแล้วไม่ให้พี่ตรงทั้งนั้นล่ะ
ช่วยทำผัดเผ็ดปลาดุก ให้ตรงตรงกินรสมือเบส
ได้ทำยังไงอะ
เอา
กูทำไม่เป็น
โจ๊กว่ะ
เออเพราะว่ายายทำสำเร็จไปแล้วเนี่ย
มีแต่ปรุง
ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ปรุงรสให้มันนั้นแล้วก็คลุก
อยู่ที่รสมือว่าจะอร่อยหรือ
มาดิปรุงอะไรบ้างอะ เยอะไหม เยอะไหม
พอแล้วพอแล้ว ผัดเอาพริกให้มันทั่วทั่วใช้ลิงไปก่อน ใส่ความรักเข้าไปมันก็อร่อยแล้ว
นะ
ยายก็คือจะทำกับข้าวแบบนี้ทุกวันเริ่มเจ็ดโมงครึ่งเสร็จแปดโมงครึ่งปลาดุกแน่นๆเวอร์ชันเบสคำสิง
แล้วจะให้เขาปิดใช่ไหม
เอออยู่ตรงนั้น
อะไรนะยาย
รถป้ายแดง
ของ
หลานสาวสุดที่รัก
เออ
เลี้ยงมาก็มือ สวยมาก
อุ้ยหนูว่าถอยหลังเข้าดีกว่า
โอ้โห
พอดีเท่าดีเท่าดีเท่าดี ตื่นเต้นตื่นเต้น
ชุดแต่งพร้อมประกันชั้นหนึ่งพร้อมติดฟิล์มพร้อม
ขอบคุณแม่ด้วยครับ
จริงๆแม่รอวันนี้แม่รอวันนี้มานาน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแม่ด้วยขอบคุณครับไปหนึ่งสองไป
ไปไหนไม่รู้
หนึ่งสอง อ่ารักหนูนะ
พี่กอดหนูบ้างหนูกอดพี่
รักหนูนะ
เธอขอ
บ่อยแล้ว
ให้เธอเป็นเธอเพราะที่เธอเป็นเธอ คือเรื่องดีที่สุดแล้ว You my babe
โอ้พี่ตามองไม่เห็นแล้วทีนี้
ยายนี่เลขอะไร
ไม่รู้ มองไม่เห็น
ชัวร์นะ
โอ้
เอาแล้วนะ
โอเค
หนึ่งสองสามเริ่ม
ไปถึง ตรงถูกไหม
ไม่ถูกครับยายเอาใหม่เอาใหม่เอาลึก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 ขึ้นมาครับโอ้ยายไปต่อครับยายไปต่อยังยังไม่ อัพยังครับยายลึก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  ครับโอ้โหยายมาแล้วครับมาแล้วพันหนึ่งมาแล้วยายพันหนึ่ง ยายครับต่อครับโอ้โห มาแล้วร้อยหนึ่งยาย ต่อครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ยายพันสองแล้วยายต่อครับยายยายโอ้โห ยายพันสามแล้วยายพันสามแล้ว
เรียกเท่าไหร่ไม่ได้
ไปยายไปโอ้โหยายมาแล้วครับพันแปด
ไม่ได้เรียก
ยายไปต่อเวลาไม่หมดยายไปต่อยาย ยายไปต่อยายเอาอีกเอาอีก ไอ้
ยายผิดก่อนนะ
ยายนี่แหละนี่แหละ
ยาย เดี๋ยวยายผิดก่อนดิ เอายายเอามานี่นี่นี่ เอ้ยเก่งเก่งนี่ยายเอาเฮ้ย อีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
ยาย ยาย
ยายห้ามใช้มือเหลือนิดเดียวแล้วเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวให้ขึ้นห้ามใช้มือเออ
เออ อยู่ไหนแล้วที
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกสามสิบวิสุดท้าย นิดเดียวนิดเดียวเอาให้ขึ้น เอาให้ขึ้นอีกไม่กี่ใบไม่งั้นยายได้สามหมื่นเป๊ะเลย
มองไม่เห็นแล้ว
โอเค
อยู่ใกล้
โอเคหมดเวลา
ถือว่าได้ไหมถือว่าได้ไหมหรือว่าหรือว่ายังไง
ได้โอ๊ตโอ๊ตถ่ายถ่ายเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าไอ้ที่ยายตามอันนี้ไม่ได้ยาย
ได้
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ไปครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday.
Happy birthday
to you.
ขอเยอะขอให้ตรงๆกับเบสน่ะรักกันไปตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
รักกันไปนานๆรักกันไปตลอดชีวิตขอให้ทำกิจการงานอะไรก็ขอให้สำเร็จรุ่ล่วงด้วยดีขอให้เงินทองไหลมาเทมาได้เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสัก
ขอให้ตัวเองด้วยยาย
ยายไม่ขอหรอกยายแก่แล้วยายกินกับหลาน
เบสเขาจะได้ดูเบสเล่นละครเขาอยากเห็นเบสอยู่ในหน้าจอทีวี
เออใช่ใช่
นี่คือ
ปีนี้ปีนี้ความฝันยายจะเป็นจริง
อยากอยากเห็นหลานเป็นนางเอก
ใช่
ยายเห็นหลานเป็นนางเอก
ครบแล้วนี่เอ้ยเบสก็ทำฝันยายครบแล้วพระเอก
พระเอกก็ได้แล้ว
อ่ะโบ๊ทไว้พร
อยู่กับโบ๊ทไปนานๆครับก็ร่างกายแข็งแรง
ดูแลตัวเองใช่ไหม
อันนี้ลูกสาวสุดที่รักแต่
เมื่อกี้ยังบอกว่าไม่รักอยู่เลยแต่จริงๆแล้วในใจเรารักกันใช่ไหมยายเอายาย
โอ้
วันเกิดยายวันเกิดยายวันเนี้ย โอเคโอเค
ปีนี้เป็นปีมีความสุขมาก ลูกเขย
Happy birthday to you. อ่า
เอาแรงมาจากไหน
แล้วใครจะกินต่อได้ไหมเนี่ยยาย